สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ วันนี้เรามาพบกับ สาวคำพลอยแล้วก็
ค่ะแล้วก็สาวสีเมืองเลยค่ะพี่น้อง
สาวสี
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำน้ำจ้า
ค่ะ วันนี้มีข่าวดีค่ะ ที่เราไม่พูดถึงก็ไม่ได้เนาะ
แมนค่ะ ถือว่าช่วงนี้เป็นกระแสฮอตฮิตมาแรงที่สุดเลยนะตอน่นี้ค่ะ
ค่ะ ใช
สาวหมอลำคนนี้ก็คือ
น้องยูกิเพ็ญผกาค่ะ
ไหทองคำต้องใส่ไหทองคำนำเด้อพี่น้อง
อ๋อ น้องยูกิไหทองคำ
ค่ะ
เรามีข่าวค่ะ ข่าวอันค่าโตน้องเนาะมีข่าวอืม
อื ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ มาแรงนะคะก็เลยมีอัปเดตค่าตัวค่ะพี่น้องจากแต่ก่อนนะคะ
ค่ะ
หลักพันตอนนี้นะคะ มาอยู่กับไหทองคำ ขึ้นหลักริมแสนค่ะพี่น้อง
ริมแสนอะริมแสนเท่าไหร่
ก็มอแสนแหละ ไปแปะแสนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็คิดว่าไปแปะแสนค่ะพี่น้อง
ค่ะ
แล้วก็มีมาลัยนะคะ ออนไลน์
เนาะยังไม่รวมอะไร
มาลัย มีพี่เข้ากลุ่มอยู่เนี่ย พี่ว่าวันนั้นจะถูกหวยจะส่งให้อยู่ พี่น้องแต่บ่ถือก็เลยเงินยังบ่มีนะคะที่มีเงินก่อนก็สิซอย
อ่า
บางคนก็50 20 100 200อย่างเงี้ยพี่น้องเข้ากลุ่มไว้แล้วนะคะ
ค่ะ มีไอ้ ข่าวลูกทุ่งเพิ่นบอกมาว่า
เข้า
เป็นศิลปินลำสาวฮอตที่สุดในเวลานี้คือน้องยูกิไหทองคำ
ค่ะ
หลังจากเซ็นสัญญาเข้าสู่ค่ายไหทองคำเรคคอร์ด
ค่ะ
สำหรับน้องยูกิจนคอนเสิร์ตนี่วิ่งเข้าหาไม่มีเวลาใช้เงินไม่มีเวลาพัก
แม่น เอาง่ายๆคือยังบ่มีเวลาพักเลยพี่น้องตั้งแต่ออกจากเสียงวิหกมาได้เพียง2วัน
จน ค่ะ
ก็เซ็นเข้าสัญญาเข้าค่ายไหทองคำเรคคอร์ดค่ะพี่น้อง แล้วคิวงานก็เข้ารัวๆค่ะพี่น้อง
อืม แน่นเต็มมาก
ถือว่ามีนานี่เต็มแล้วนะคะพี่น้อง
แมนค่ะ
เมษานี่ก็ว่างบ่กี่มื้อนะคะ เห็นอาจารย์ประจักษ์ชัยลงมื้อนั้นก็คือรีบจองเด้อพี่น้องคิวทองอีหลี
ใช่จนเสียงแหบเสียงแหงเบิดเนาะค่ะช่วงนั้นที่เขาโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรเนาะ
ค่ะช่วง 2-3วันก่อนนี้ก็เข้าโรงพยาบาลพี่น้องก็ย้อนว่าน้องไม่ได้พักผ่อนนั่นแหละพี่น้องค่ะก็เป็นห่วงอยู่เด้
ใช่
เพราะว่า
แม่น
น้องก็ถือว่า ช่วงนั้นก็กระแส ได้ทำงานตลอดเงี้ยคือดังเงี้ยพี่น้อง
ค่ะ
ก็มีปัญหาอย่างนี้แหละคือสุขภาพค่ะพี่น้องแล้วก็เหมือนเส้นเสียงบวมนะคะ
อืม คือค่ะหลังจากที่ น้องได้ตังค์เพียงไม่กี่พันบาทค่ะ ตอนนี้สู้ขึ้นแบบหลักแสนเลยก็ว่าได้เนาะ
ค่ะ
หลักแสนก็คือเพราะจากแฟนคลับที่หนุนที่ชื่นชอบสนับสนุนน้อง
ค่ะ
ค่ะพี่น้อง
คือเอาง่ายๆพี่น้อง ถ้าไป ขึ้นที่ไหนหรือไป ที่ผับไหนก็คนจองโต๊ะจนล้นจนเต็ม
ใช
เอาง่ายพี่น้อง
่
เจ้าภาพบ่ว่าเจ้าภาพหรือว่าร้านทั้งใดก็อยากได้ตู้
ทั้งคอนเสิร์ตทั้งผับรีวิว
รีวิว แม่นค่ะ
อะไรนะที่ว่า
คอนเสิร์ตก็สิมี กับรับเชิญสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
อ๋อ
20 นะคะพรุ่งนี้
แม่น
20 21 22 3 มื้อ
ค่ะกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อีกอย่าง แม่นค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือเป็นกระแสพี่น้องตอนนี้ก็คือมาแรงและเป็นหมอลำที่ชอบติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งใน
อืม ค่ะ
YouTube พี่น้องจนได้ฉายาแฮชแท็กอันดับหนึ่งใน YouTube นะคะ
ค่ะ
วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าน้องกลับมา rerun เหมือน rerun เข้าวงหมอลำนี่แหละแต่เป็นแขกรับเชิญนะคะแล้วก็มีทางเสียงอีสานด้วยนะคะเสียงอีสานก็มีรับเชิญหนึ่งวันนะคะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แฟนๆนี่รอคอยพี่น้องเพราะว่าน้องก็สายหมอลำอยู่แล้วจังซี่นะ
ศิลปินเดียวบอตอนนี้เนาะกับ
เป็นศิลปินเดี่ยวแต่ว่า
ใช่
ถ้ามารับเชิญหมอลำก็ถือว่าน้องมีเขาเอิ้นว่าทักษะอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะสิให้รับบทหยังแสดงหยังหรือว่าขึ้นแบบใดน้องได้เบิด ก็ถือว่านี่แหละแฟนคลับรอคอย อีกอย่างพี่น้องบ่ได้ว่าสิแบบ เข้าข้างหรือว่า ยุยงหรือว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้อง เชื่อว่าแฟนคลับ NY นะคะก็รอให้ไปรับเชิญที่เสียงวิหคค่ะพี่น้องเพราะว่าน้องก็บ่ได้ผิดกับวงบ่ได้ผิดกับหัวหน้านกที่น้องออกมาก็คือความอึดอัดใจซื่อๆพี่น้อง
ค่ะ แม่น
เชื่อว่าแฟนคลับ NY ต้องรอ แต่ก็ต้องรอลุ้นว่าเสียงวิหคสิเชิญน้องบ่แล้วก็น้องสิไปบ่นี่แหละ
เพชรอยู่ไหนก็เพชรอยู่ไหนก็คือเพชรเนาะแม่น
แม่นเพชรอยู่ไหนก็คือเพชรพี่น้องแล้วก็
ค่ะ
คือแบบคนสร้างเพชร ก็คือคนสร้างเพชรก็ยังดังอยู่คือเก่าพี่น้องหมอลำซุมื้อนี้เอาง่ายๆมีกระแส บ่ว่าสิเป็นดราม่าหรืออิหยังก็ตามพี่น้อง แม่ยกแฮ่งหลายขึ้นแฟนคลับ่แฮ่งหลายขึ้นพี่น้องเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเห็นใจ
แม น
ต่างฝ่ายต่างเห็นใจใครที่เป็นแฟนคลับ ของฝั่งหนึ่งก็เห็นใจฝั่งหนึ่งถ้าเกิดมีกรณีกันนะคะ
อืม
ก็คือแบบมีแฟนคลับของใครของมันนะคะแล้วก็แฟนคลับนี่แหละค่ะที่เป็นแรงผลักดันนะคะ
ใช่
ให้ ศิลปินหมอลำของเราเนี่ยค่ะสู้ต่อ
มีแฟนคลับมันก็ เหมือนกับเป็นแรงผลักดันให้เรา ก้าวไปข้างหน้าเนาะบ่มีเพิ่นก็โอ๊ยสิไปแสดงสิไปโชว์เอ
แม่น ไผสิ ไป
อ
คือแบบคันไปก็แบบบ่มีคนหลายจั่งซี้พลอยก็เลยแบบรู้สึกว่าเออ
อืม
ท้อแท้แบบเหนื่อยจั่งซี้พี่น้องแต่ถ้าไปแล้วแฟนคลับรอชมหน้าเวทีอย่างล้นหลามนี่เพิ่นก็ดีใจ
แม่น มีกำลังใจขึ้นมากเลยนะ
แม่นแม่น แล้วก็แสดงได้แบบว่ายังไงล่ะภูมิใจแบบภูมิใจนะ
ค่ะ แม่นอุ๊ยคนมาเบิ่งเราหลายเนาะแม่นค่ะ
อันนี้ก็ เออ คือน้องยูกิแต่ละมื้อพี่น้องเพิ่นสิไลฟ์สดให้เบิ่งนำพอเลานั่นสิไลฟ์สดเวลาน้องแสดง
ค่ะ
ให้เบิ่งเพราะว่าบางท่านบางคนก็คือมันไม่ได้มีกลุ่มปิดอย่างเงี้ยไม่ได้ไลฟ์สดืเสียตังค์หรือไม่ไลฟ์สดพ่อก็ไลฟ์ให้เบิ่งว่านี่เด้อน้องน้องแสดงแบบนี้แบบนี้แล้วก็คนเบิ่งหลายพี่น้องแค่ว่าเพิ่นออกมาไลฟ์สดยามนั่งรถก็คนเบิ่งหลาย
อ ม อืม
FC เพิ่นหลายแท้ๆน้องยูกิแล้วอีกอย่าง จากที่แฟนคลับน้องยูกิก็หลายพอแฮงแล้ว มาอยู่ไหทองคำแฟนคลับไหทองคำอีกพี่น้อง
อื ม
เขาก็มาติดตามอีกก็เลยเป็น แฟนคลับคูณสองคูณสามไปเลยจั่งซี้
ค่ะ โดยเราก็ขอให้น้องปังๆเฮงๆเนาะค่ะไปไสเดินทางไปไสก็
แม่นค่ะ
ปลอดภัยหายห่วงค่ะทุกเส้นทางทุกการเดินทางเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ แล้วก็
แม่น
จากที่น้องไม่สบายก็ขอให้หายป่วยเร็วๆนะคะ รีบฟื้นตัวเร็วๆ
ค่ะ
เพราะว่าแฟนคลับรอชมอยู่ค่ะ
ค่ะแล้วเรามื้อนี้ก็มีข่าวอัปเดต
ก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆ
ค่ะ
ปังๆ ตลอดไปค่ะ
ได้ยินข่าวว่าน้องจะสร้างบ้านใช่ก็ขอให้สมหวังสำเร็จดังตั้งใจหวังเด้อค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แม่นทำให้แบบ
ให้ตัวเองแบบได้รู้ว่าความภูมิใจเป็นแบบใด
อืม แม่น
น้องสิได้เข้าใจว่านี่แหละคือสิ่งที่น้องหวังมาโดยตลอดค่ะ
ค่ะ
ขอให้สุขสมหวังนะคะ ทุกประการค่ะ
ใช่ขอให้ทำตามที่ตัวเองตั้งใจหวังให้มันสำเร็จค่ะ
เพราะว่าน้องบอกว่าอยากสร้างบ้านหลังใหญ่ๆแม่นบ่
แม่น
ค่ะ อันนี้แล้วก็มอสิถึงฝั่งฝันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจากค่าตัวตอนนี้ก็คือว่าริมๆแสนนะพี่น้อง
แม่นค่ะ
แล้วก็หลายมื้อเกือบเดือนมาแล้วนะคะพี่น้องก็หลายมื้อมาแล้ว
แม่น
ก็ถือว่าสะสมได้หลายแล้วค่ะพี่น้องก็รอเบิ่ง
รอติดตามเนาะ
แม่นฝากติดตามนะคะว่าน้องสิก้าวเดินไปได้ไกลสักเท่าไหร่ค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนนะคะก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ฝากกดไล
ไลก์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานำเด้อค่ะพี่น้อง
ค์ กด ค่ะสาวคำพลอยแล้วก็สาวสีเมืองเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อน กล่าวสวัสดีค่ะ
ค่ะ